สวัสดีครับ อีสานเที่ยวนัว พามาชม พุทธเทวสถาน หลวงพ่อโตครับพรหมรังสี เดี๋ยวผมสิพาเขาไปชมด้านในไปเรื่อยๆกันครับ มาชมกันไปเรื่อยๆครับนี่หลวงพ่อโตครับ องค์ใหญ่ครับ เจ้าแม่กวนอิม
มองซ้ายมองขวานะครับนะเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
แล้วก็มี
สำหรับท่านใดนะครับที่มาใหม่นะครับนะมองซ้ายมองขวานะครับ
บรรดาเซียนทั้งหลายครับ
แล้วเชิญกราบไหว้ณจุดนี้ก่อนเลยนะครับนะ เดินเข้ามาได้เลยนะครับดูซ้ายดูขวาไม่มีรถเลยเดินกราบไหว้ณจุดนี้ก่อนนะครับ
บรรดาเซียนของเต้ทั้งหลายครับ ฝาก
ได้ครับนะขอบคุณมากนะครับ
กดไลค์กดแชร์กด กระดิ่ง ฝาก Subscribe ด้วยนะครับเด้อ
สวัสดีครับนะเรียนเชิญนะครับนะพ่อเศรษฐีแม่เศรษฐีใจบุญทุกท่านนะครับนะพุทธเทวสถานนะครับยินดีต้อนรับ
เจ้าแม่กวนอิม
เข้ามาได้เลยนะครับนะ
เดี๋ยวเขาไปชมกันไปเรื่อยๆครับ
เรียนเชิญนะครับนะหยิบธูป3ดอกนะครับ
บริเวณด้านใน
ดอกไม้1กรัมนะถ้าดอกไม้หมดหยิบธูปเสี่ยงโชคได้เลยนะครับนะทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับทำบุญตามกำลังศรัทธา
พุทธเทวสถาน สมเด็จ หลวงพ่อโตครับพรหมรังสี
นะครับนะคิดสิ่งใดนึกสิ่งใดนะครับเดินเข้าไปในห้องนะบอกกล่าวเจ้าแม่นะเอ่ยชื่อนะครับที่อยู่นะ อยากได้โชคบอกโชคนะอยากได้โชคขอโชคอยากได้ลาภขอลาภนะครับหน้าที่การงานสุขภาพการค้าขายนะครับสามารถบนได้บอกเล่าได้นะครับนะ ท่านที่เดินมาทางซ้ายทางขวานะครับนะเชิญกราบไหว้ณจุดนี้ก่อนนะครับเรียนเชิญเดินเข้ามาได้เลยนะครับนะ นะครับ มองซ้ายมองขวานะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับนะ
ราหูอมจันทร์ครับ
ครับนะ วันนี้นะครับทางเรานะครับมีจุดจำหน่ายนะครับ เป็นเครื่องดื่มนะครับนะ มีทั้งชาเขียวชาไทยนะครับนะ
เครื่องไหว้กุมารขอโชคขอลาภ
เอสเปรสโซ่เย็นๆชื่นใจนะครับ by พีคันโต้นะครับ ชาเขียวชาไทยนะครับนะเอสเปรสโซ่เย็นๆนะครับ by พีคันโต้นะครับการันตีความอร่อยสดใหม่ทุกวันนะครับ ไม่อร่อยยินดีคืนเงินนะทานฟรีได้เลยนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ นะครับเรียนเชิญเดินเข้ามาทางนี้ก่อนนะครับนะ สำหรับท่านใดนะครับที่มาแล้วยังไม่ได้กราบไหว้นะครับเจ้าแม่ขอพรทุกจุดนะ บอกเล่าบอกกล่าวนะเจ้าของสถานที่นะเรียนเชิญนะจุดนี้นะครับเดินเข้ามากราบไหว้นะจุดนี้ก่อนแล้วค่อยเข้าไปกราบไหว้ แม่เป็นใจบุญทุกท่านนะครับนะครับเรียนเชิญด้านนี้ก่อนเลยนะครับนะมองซ้ายมองขวา
นี่ก็ยังสร้างบ่ทันแล้วนะครับ นะครับให้ไล่อยู่ในพุทธเทวสถานครับ พญานาคแน่ มีท้าวเวสสุวรรณ องค์ใหญ่ครับ สามารถขอโชคขอลาภ บนบานศาลกล่าวอยากได้หยังขอได้ครับ มีหลายอย่าง ให้อาหารปลาก็มี พ่อปู่อนันตนาคราชครับ
ยกกล้องบ่ชัด
เดี๋ยวเขาไปชมไกลๆกันนะ ปู่พญาอนันตนาคราชอุดมสุขอุดมทรัพย์ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ เป็นจุดไหว้ครับดอกไม้ธูปเทียน เขาไปเอาดอกไม้มาไหว้ที่ละ เอาดอกไม้มาไหว้ เป็นดอกไม้แดงครับมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณ ผู้คน หลั่งไหลเข้ามากันหลายครับ มีธูปนำโชค วัตถุมงคล
เนี่ยพลอย ได้ ยกไปได้เลยนะครับ
จะดอกไม้แล้วครับจะไปไหว้
ครับ
เฮ็ดให้ ให้เบิ่งครับ มหาแปซิฟิก สมุทรอินเดีย มีโลกพร้อมครับ ตอนนี้ผู้คนหลั่งไหลกันเข้ามาหลายครับ ศาสนิกชน ที่จิตศรัทธา ในท้าวเวสสุวรรณครับ เชิญเข้ามาขอโชคขอลาภ ขอพรกันได้ครับ อยู่ จังหวัดสุพรรณครับ มีราหู มีพระพุทธรูปเรียงรายที่ ก่อสร้างกันยังบ่ทันสมบูรณ์ก็มีครับยังบ่ทันได้แล้วก็มี มีหลวงพ่อสมหวังหลวงพ่อปรารถนาพ่อดังใจ หลายครับ เป็นสถานที่เที่ยวที่หนึ่ง ทั้งเที่ยวทั้งทำบุญได้ นาเขามาครับผู้ใดที่บ่ทันเคยเข้ามาเห็นคลิปแล้วกัน ติดตามเข้ามาได้ครับ พระคเนศ อยู่ อำเภอศรีประจักษ์จังหวัดสุพรรณครับ เทวสถาน สมเด็จโตพรหมรังสี นี่ก็ อยู่ใน ใต้อาคารครับ พาเข้ามาชม บริเวณ ด้านในครับ ปู่ฤาษี มีหลายๆครับ เข้ามากราบมาไหว้กันได้ครับ อยู่ห้องอีกห้องหนึ่งครับ มีวัตถุมงคล ให้อาหารปลา เป็นไดครับ เบิ่งแล้ว คลิปนี้ก็ฝาก จบไปเพียงเท่านี้แหละครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญก็ กดกระดิ่งนำนะครับ เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ